ครับ สวัสดีครับ เว็บไซต์สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับวันนี้ผมจะมา แนะนำการดูแล พริกไทยในบ้านนะครับ ให้สวยให้ลูกดก นะครับ เอาไว้ทานสดๆนะครับ ข้างหลังผมนี่แหละครับ เป็นพริกไทยที่ปลูกในบ้านนะครับ ซึ่งปลูกไว้เจ็ดปีแล้วนะครับ กินผลตลอดทั้งปีเลยนะครับ เดี๋ยวพี่น้องมาดูนะครับว่าการดูแลอย่างไรนะครับ พริกไทยข้างหลังผมถึงสวยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกัน ครับก็เป็นพริกไทยที่ปลูกไว้ในบ้านนะครับ พี่น้อง ดูได้นะครับ ผลผลิตจากว่าเรากิน เก็บในต้นไปกินเลยนะครับ ผลผลิตก็เยอะ นี่แหละครับ จะอยู่ข้างใน นี่แหละครับ ไม่ต้องไปซื้อ ไม่ต้องไป ตลาดเลยนะครับ เรามีพริกไทยสดๆ เอาไว้ทานที่บ้าน นะครับ การปลูกและการดูแล ก็ไม่ยากนะครับ พี่น้องดูลูกได้นะครับ ถ้าว่ามองไกลๆจะไม่ค่อยเห็น นะครับ ก็พี่น้องดูได้นะครับ พริกไทยปลูกในบ้านนะครับ ง่ายนิดเดียวหากว่าพี่น้องมีความคิดที่จะปลูก นะครับ นี่ยอดมันออกมาเต็มเลยนะครับ ก็โครงการข้างหน้าก็จะเอายอดนี่แหละขยายพันธุ์จำหน่าย รายได้คงไม่จำกัดนะครับ แล้วแต่ความขยัน ก็เลยอยากจะนำเสนอให้พี่น้องนะครับ ที่ดู สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ ได้ดูเป็นแนวทาง ว่าพืชผักที่ปลูกไว้ บริเวณบ้าน มีความสำคัญมาก นะครับ เก็บกินสดๆเลยนะครับ โดยเฉพาะ ผัดเผ็ดหมูป่านะครับ หรือผัดเผ็ดปลาไหล ใช้ตัวนี้แหละครับได้ผล นี่แหละครับ เป็นพุ่มที่ใหญ่มากเนื่องจากว่าเราปลูกมาได้เจ็ดปีแล้วนะครับ พี่น้อง นี่ผลผลิตหลบอยู่ข้างใน เพราะว่ากินไม่ทันนะครับ พี่น้องดูได้
ป้าก็สิป้ายกินอยู่เด้อนี่
เดี๋ยวผม
ค้างไว้ใส่น้ำหน่อยๆเอาไปใส่คุยย่างใส่ เออ ได้ที่นี่ ใส่โอ่งเอา
นี่นะครับ
เวลาก็บ่กิน ร้อยยี่สิบบาท
เดี๋ยวเราไปดูโคนต้นนะครับ
เป็นไงโพด
นี่นะครับ อยากจะให้พริกไทยสวยก็ทำแบบนี้นะครับ ใส่ปุ๋ย ปีละครั้งพอ อันนี้ผมใช้ดินพร้อมปลูก ใส่รอบๆโคน นะครับ เพื่อที่จะเพิ่มผลผลิต ให้พริกไทยนะครับ ก็ดูได้นะครับ จากเว็บไซต์สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์ วันนี้ก็นำเสนอพริกไทย ปลูกง่ายๆไว้ในบ้านนะครับสะดวกต่อการเก็บกิน ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ในคลิปใหม่ๆวันนี้เอาแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ